เริ่มต้นกันใหม่เลยนะคะทุกคนเหรียญกระสาบหมุนเวียนในรัชกาลที่6รศ1รศ2456ค่ะนะคะชนิดราคา1บาท1บาท ชนิดราคา2456เหรียญรัชกาลที่6ก็จะมีทั้งหมด3ชนิดราคา มี25สตางค์1สลึงค่ะ1สลึง2สลึง1สลึง2สลึงและในนี้1บาท เหรียญ1บาทในรัชกาลที่6รศ1รศ248นะคะจำนวนผลิตนะคะ5ล้านเหรียญ ถือว่ากลางๆค่ะ5ล้านเหรียญที่เหรียญที่ผลิตน้อยบางพศนะคะอย่างเช่น56ผลิต2ล้านเหรียญค่ะ56 2ล้านเหรียญ61 3ล้านเหรียญอะไรประมาณนี้นะคะ ปีนี้ก็กลางๆนะคะ ถือว่ากลางๆรศ2456 2458ค่ะขออภัยโอ้ยป้านาถนี่พูดไปพูดมาก็ผิด2458นะคะ ชื่อเหรียญที่เรียกตามภาษา สากลที่เขาเรียกกันนะคะเหรียญกระสาบเงินพระบรมรูปด้านหน้าไงคะพระบรมรูปเดี๋ยวเป็นเอากระดาษที่ออกเนาะจะได้เห็นชัดเจน ค่ะ เหรียญกระสาบเมื่อก่อนใช้เงินแท้ผลิตนะคะเหรียญกระสาบเงินพระบรมรูปนะคะด้านหลังก็คืออัยราพจน์เนี่ยค่ะเขาจะ อัยราพจน์พศนะคะพศ2458นะคะพศอันนี้จะเป็นพศแล้วนะคะ หลังๆเนี่ยรัชกาลที่ หลังจากรัชกาลที่5มานะ6 7 8อะไรเงี้ยก็จะเป็นรศ เป็นพศแล้วค่ะแรกๆจะเป็นรศรัตนโกสินทร์ศก หลังๆนี้จะเป็นพศ ค่ะ เหรียญนี้จะเริ่มผลิตเหรียญปีแรกก็มีพศ2456เนาะ56 57 58 59 60 61นะคะ ส่วน56แน่นอนนะคะเหรียญแรกก็จะผลิตน้อย2ล้านเหรียญนะคะส่วน57นะคะไม่ระบุจำนวนผลิตค่ะเป็นตัวติดผลิตน้อยนะคะ57 57เป็นเหรียญที่มีราคานะคะ2457ค่ะ ต่อมาก็2458ก็5ล้านเหรียญ5ล้านเหรียญนี่ก็ถือว่ากลางๆค่ะ59 9ล้านเหรียญ60 14ล้านเหรียญ60นี่เยอะมากค่ะ61 3ล้านเหรียญค่ะเหรียญที่ผลิตน้อยสุดก็จะเป็น57รองมาก็56นะคะ56แล้วก็61ค่ะ อันนี้จะเป็น2458อันนี้ถือว่ากลางๆนะคะ